ต่อไปนะครับลัคนาราศีกรกฎนั่นเองครับกรกฎเป็นยังไงบ้างครับโอ้โหเรื่องงานครับได้ไพ่ใบนี้ครับสมหวังสมความปรารถนามีโอกาสที่จะได้ทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นครับทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นไปตามที่เราคาดหวังนะครับเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกรกฎเดือนนี้ถือว่าดวงดีในเรื่องงานครับเรื่องการเงินครับโอ้โหได้คำว่าสมบัตินะครับจะได้มรดกเงินเก็บเงินเก่าเงินปันผลมีโอกาสนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยถ้าถามเรื่องทรัพย์เรื่องเงินถือว่าดวงดีนะครับต่อไปครับคือเรื่องความรักนะครับคนโสดมีข่าวดีคนมีคู่ก็ดูแลเอาใจใส่กันดีครับความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับส่วนเรื่องของสุขภาพครับมันไม่น่ากังวลเลยสุขภาพแข็งแรงฟิตเปรี้ยนะครับแล้วก็ชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยมีข่าวดีครับใครที่อยากจะมีลูกนะครับในเดือนนี้ก็มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีตรงนี้นะครับเรื่องโชคลาภครับท่านผู้ชมโชคลาภได้คำว่าธนังแสดงว่าชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับดวงโชคลาภมาดีมาแรงมีความสมบูรณ์สมหวังนะครับใครคิดทำการสิ่งใดนะครับมีโอกาสนะครับเป็นดวงที่มีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์ตรงนี้ครับภาพรวมครับเขาบอกว่าให้คนชาวลัคนากรกฎครับระมัดระวังเรื่องของอารมณ์การขับขี่รถยวดยานพาหนะภาพรวมดีทุกอย่างระวังเรื่องอารมณ์กับเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุเท่านั้นเองครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎนะฮะในการดูแลเรื่องสุขภาพด้วยนะครับ ลัคนาราศีต่อไปครับได้แก่ชาวลัคนาราศีสิงห์ครับเรื่องงานครับโอ้โหได้คำว่าทุกขตะแสดงว่างานของคนลัคนาราศีสิงห์จะได้รับปัญหาเกิดความเครียดความวิตกกังวลมีปัญหามีอุปสรรคติดติดขัดขัดทำอะไรก็ไม่ได้เป็นที่ได้รับการยอมรับนะครับในเดือนนี้ถือว่าเหนื่อยหน่อยครับพฤษภาคมนะครับแต่ผ่านพ้นในช่วงพฤษภาคมไปเนี่ยทุกอย่างน่าจะคลายตัวขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์เรื่องงานนะครับไม่ว่าจะงานส่วนตัวงานประจำถือว่าไม่ค่อยดีครับต้องระวังนะครับสำหรับช่วงท้ายเดี๋ยวเราจะมาบอกกันว่าวิธีการทำบุญทั้ง12ราศีจะมีอะไรบ้างนะครับเรื่องต่อมาครับคือเรื่องของการเงินนะครับระวังการใช้เงินเกินตัวนะครับระวังเรื่องรายจ่ายนะครับต่อไปครับคือเรื่องความรักนะครับคนโสดมีข่าวดีครับคนมีคู่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์ความรักเต็ม10เอาไป10เลยครับส่วนเรื่องสุขภาพครับแข็งแรงขึ้นดีวันดีคืนแล้วก็มีการเสียเงินทำประกันด้วยนะครับเรื่องโชคลาภนะครับโชคลาภไม่ได้เด่นครับและคนลัคนาราศีสิงห์ในเดือนนี้นะครับมีโอกาสไปไหว้พระถือศีลปฏิบัติธรรมสวดมนต์นะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับอนุโมทนาสาธุครับภาพรวมนะครับต้องบอกว่าคนลัคนาราศีสิงห์มีโอกาสที่จะมีลูกมีบุตรครับแล้วก็ได้เจออะไรใหม่ๆสิ่งที่รอคอยสิ่งที่คาดหวังก็จะสำเร็จครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีสิงห์ครับขอให้อดทนวางแผนเรื่องงานให้ดีเท่านั้นนะครับทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ ต่อไปนะครับท่านผู้ชมเป็นลัคนาราศีกันครับ เรื่องงานครับต้องบนบานศาลกล่าวขอร้องร้องขอนะฮะบนบานศาลกล่าวร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเกิดเรื่องราวดีๆจะประสบผลในความสำเร็จคิดจะทำการใดนะครับถ้าไม่ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเดือนนี้เขาบอกว่าคนลัคนาราศีกันจะติดขัดมีปัญหาเกิดอุปสรรคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยงานที่คาดหวังว่าจะสำเร็จมีโอกาสไหมก็ต้องตอบว่ามีโอกาสนะครับแต่ต้องขอพรนะครับเรื่องการเงินครับได้คำว่าเคหามีโอกาสซื้อบ้านใหม่มีโอกาสได้รถใหม่ได้ที่ดินได้ของชิ้นใหญ่นะครับเป็นดวงจ่ายแต่จ่ายมาเพื่อได้มาจ่ายไปเพื่อได้มานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์โจไม่ได้กังวลเรื่องการเงินนะครับแต่ต้องวางแผนนะครับทำบัญชีกันให้ดีนะครับส่วนเรื่องความรักครับคนโสดข่าวดีครับแล้วคนมีคู่จะได้รับการดูแลการห่วงหาอาทรกันแล้วก็เป็นดวงที่มีโอกาสที่จะแต่งงานกันนะครับส่วนเรื่องสุขภาพครับแข็งแรงนะครับไม่น่ากังวลดวงดีขึ้นนะครับ ใครที่ป่วยไข้ก็จะหายวันหายคืนนะครับกำลังจะหมดเคราะห์เรื่องของสุขภาพนะครับ ต่อมาครับคือเรื่องโชคนะครับเรื่องโชคเนี่ยอาจจะต้องดูในเรื่องของการเดินทางทะเบียนรถนะครับลัคนาราศีกันใช้ทะเบียนรถอะไรลองดูครับลองตามดูมีโอกาสนะครับภาพรวมนะครับ ก็ให้ระมัดระวังอุบัติเหตุด้วยแล้วก็ระวังเรื่องของการปะทะการทะเลาะนะฮะเขาบอกว่าชาวลัคนาราศีกันจะมีคนเข้ามาหาเรื่องนะครับก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับตั้งสติกันให้ดีนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่มีอะไรมาทำร้ายใจทำร้ายร่างกายของคนลัคนาราศีกันได้ครับดวงลัคนาราศีกันถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีระวังเรื่องอารมณ์เท่านั้นเองครับ